สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook YouTube socialcam ก็ชาว bloggang ที่ติดตามน้องเกดอยู่นะคะก็พบกับน้องเกดอีกแล้ว ในตัวแม่ของถูกและดีนะโอเคค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับพบกับน้องเกดอีกแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้านะคะเป็นลุคของนี่เลยนะคะ เป็น YoonA Girls' Generation นะคะ ที่แบบจะปากแดงๆพรำๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะแบบตาเบาๆหน้าเบาๆเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็สอนทำผมด้วยนะคะ จะแบบม้วนผมนู่นนี่นั่นตอนแหลตอนแหลของเราไปนะคะโอเคค่ะลุคนี้นะน้องเกดเชื่อว่าแบบเราแต่งไปเดินสยามเราแต่งไปงานไหนก็แบบเจิดมากแล้วเราก็ไม่ต้องแบบติดขนตาปลอมให้วุ่นวายเพราะตาเราจะดูแบวมากนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวดูกันดีกว่าเนาะโอเค
โอเคค่ะ น้องเกดจะเริ่มด้วยตัว Posh and Young Boost Up Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการเอ่อช่วยให้ผิวเราขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็รูขุมขนเล็กลงค่ะ ตัวนี้ทาประจำเช้าก่อนนอนเลยนะคะ แล้วก็ตัว Posh and Young Bouncy Bloom เนี่ย ตัวนี้น้องเกดใช้เป็น primer ค่ะ ใช้เป็น primer ด้วย แล้วก็เป็นเกราะนะคะ ปกป้องผิวเรานะคะ จากมลภาวะข้างนอกนะคะ สองตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้เป็นสิว ใครเป็นสิวสเตียรอยด์แพ้ก็ใช้ได้ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน คือสองตัวนี้คือเป๊ะกลับตีนจริงๆนะคะ ต่อมาแล้วก็ม้วนผมนะคะ สังเกตได้จะเป็นลอนคลายๆนะคะ ก็ใช้ลอนม้วนผม ซี บี นะคะ สีขาวเมื่อกี้เออ นั่นแหละ ก็ถ้าไฟหายเมื่อไหร่นะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็ม้วนนะคะ เอาให้เด้งเสดิร์ดกระเจิดกระเจิงนะคะ เอาให้แบบปังๆเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็สั่ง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 นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากให้มันแบบแลดูตั้งใจจนเกินไปนะคะ แล้วก็ทำสองข้างค่ะ ทำให้เหมือนกันเลยเนาะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็สางสางสางตอแหลแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะใช้เป็นตัวเอ่อรองพื้นของ Physicians Formula นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีความบางเบานะคะ แล้วก็เอ่อค่อนข้างปกปิดได้น้อยหน่อย ก็คือจะเป็นลุคแบบใสๆอ่ะเออ แต่ก็ชอบนะ เพราะว่าเออชีดูแบบบางเบาดีอะแล้วก็ไม่หนักหน้านะคะ ก็โอเคอ่ะ แต่ถามถ้าเรื่องการปกปิดเนี่ยไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะ ต่อมาค่ะใช้เป็นแป้งเด็กนะคะของ Beauty Buffet นะคะ ตัวนี้เนี่ยเลิศมากกับตีเลยจริงๆ คือแบบเฮ้ยชีเป๊ะมากๆเลยนะคะ คือแบบกระจ่างใสบางเบาแล้วก็ปกปิดอะแล้วก็มันจะออกแบบสีเหลืองๆนิดนึง มันเหมาะกับคนไทยนะเนี่ยน้องเกดชอบชอบมากๆจริงๆนะคะ ก็จะใช้อันเนี้ยเป็น everyday look และต่อมาค่ะก็เป็นเอ่อดินสอเขียนคิ้วนะคะ สีชมพูนะคะ น้องเกดก็จะเริ่มเขียนจากท้องคิ้วแล้วก็เป็นหางคิ้วนะคะ เสร็จปุ๊บจะใช้หัวแปรงเนี่ย blend นะคะ blend มาถึงข้างหน้าเลย ต่อมาค่ะก็เป็นปัดคิ้ว โอ ดี บี โอ นะคะ ที่เละที่สุดในชีพนะคะ ก็ใช้ทุกวันใช้ทุกวี่นะคะ เป๊ะจริงๆตัวเนี้ย ต่อมาค่ะ palette แต่งตาใช้ของ City Color นะคะ ตัวนี้ครบนะคะ ตอนนี้จะใช้สีที่เป็น shimmer นะคะ ก็เป็นสีออกสนิมสนิมน้ำตาลสนิมสนิมนะคะ ทาไปบริเวณทั่วเปลือกตาค่ะ แล้วก็ลงมาถึงด้านล่างนะคะ ต่อมาค่ะก็จะใช้เป็นสีดำ matte นะคะ ก็เอามาทำเป็นแบบเขียนเป็น liner ให้ดูฟุ้งๆนะคะ ทางด้านบนและด้านล่างเลยค่ะ ต่อมาค่ะก็จะใช้เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูตัวนี้เนี่ยเอามาทาใต้ตาค่ะกับด้านกับด้านบนนิดนึงนะคะ ให้มันแบบดูแบบอิ่มๆนะคะ แล้วก็ใช้สีขาวออกสีงาช้างนิดนึงนะคะ ก็เอามาเก็บงานนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น gel liner อี ทู ดี ค่ะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ น้องเกดก็จะเอามากรีดนะคะ กรีดให้แบบดูฟุ้งๆ เพราะว่าแบบนายดูเขาไม่ค่อยตั้งใจแต่งหน้าเท่าไหร่ แต่ก็ออกมาเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านบนด้านล่างเลยเขียนมาถึงหัวตาเลยนะ อืม ต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็น โอ ดี บี โอ รุ่นใหม่นะคะ ก็เอามาเขียนใต้ตาค่ะ เอาให้แบบ พุ่งเหลานะคะ พุ่งเหลา ต่อมาค่ะ ก็ตบไปด้วย กากเพชรอีกที เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่ามันยอมกันไม่ได้อะชีวิตนี้นะคะ ปัดมาสคาร่าค่ะ อันนี้ของลูวิลที่บอกว่าเป๊ะสุดๆ เป๊ะกับตีนนะคะ แล้วก็ปัดแก้มค่ะ Sleek ไม่รู้ palette ชื่ออะไรนะคะ ก็ใช้ออกแนวเป็นสีส้มๆนิดนึงนะคะ เอามาปัดนะคะ แล้วก็ตบด้วยไฮไลท์ของ The Balm อีกทีหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะใช้ contour ของเอ่อ Beauty Cottage นะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นสีตรงกลางเลย เอามา contour จมูกนะคะ รู้สึกว่าแบบชอบ contour นี้มากเพราะเป๊ะจริงๆนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นเอ่อสี Holiday Red นะคะ ลิปสติกของ Jordana นั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการแต่งหน้าในลุคของ YoonA นะคะ เราเอาคล้ายๆเนาะเราเอาลุคใกล้ๆเคียงของเขานะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มีเพียงแต่ แบบปอกพันกัน คลิปนี้ไปเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย